กลับมาในช่วงที่สองแล้วนะครับ ฟังในช่วงแรกเนี่ยแหม ผมนึกเชียร์แล้วนะเพราะว่า เราเริ่มต้นเรื่องด้วย เราอยู่ในกลุ่มที่ไม่เลือกใครทำไมถึงจะเลือกพลังประชารัฐทำไมถึงจะเอาท่านธีรชัยไปไม่ใช่เพราะว่าเราเคยรู้จักท่านเราเคยเป็นเพื่อนกันท่านเคยเป็นรัฐมนตรีคลังไม่ใช่เพราะความสามารถของท่านเราจะต้องเอาตรงนี้มา และ ต้องถามท่านเลยว่า แน่ใจยังไงเนี่ย ว่า จะรักษารูปมวยให้ได้เพราะจุดเนี่ยมันจะมาอยู่ที่พรรค ขนาดกลางแล้วพรรคขนาดใหญ่เนี่ย พรรคประชาชน กับพรรคภูมิใจไทยไม่มีวันรวมกันได้ไม่มีวันรวมกันได้มันก็จะออกให้ภูมิใจไทยอยู่ก็จะต้องมีอันอื่นภูมิใจไทยก็ยังมีข้อบกพร่องเรื่องแหมเขากระโดงมอเตอร์ GP ไอปีที่แล้ว400ปีนี้เป็น 5,000 ได้ไงวะอะไรเดี๋ยวมันก็มีจุดมาทางนั้นมันก็ไปลงที่พรรคพลังประชารัฐ เขาบอกเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้เก่งนี่หว่าโชคดีนี่หว่าเพราะไม่ได้เป็นรัฐบาลก็แล้วแต่ละก็แล้วแต่ละเอาว่ามันจะมาออกตรงเป็นอย่างเงี้ย เตรียมตัวหรือยังถ้าได้เป็นรัฐบาล
ผมคิดว่าพลังประชารัฐเนี่ยพร้อมพร้อมเพราะว่าเราเตรียมสำหรับการเลือกตั้งมาเนี่ยนะฮะพักหนึ่งแล้วนะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยมีการวางในเรื่องของแนวนโยบายนะฮะวิธีการที่จะพาประเทศให้รอดเนี่ยนะ การติดตามดูภาวะทั้งเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะทั้งภูมิรัฐศาสตร์มองไปข้างหน้าเนี่ยนะฮะเราตามและเรารู้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูไปข้างหน้าเนี่ยเรามองด้วยความเป็นห่วง และเราก็ได้วางแนวเนี่ยในการที่จะเตรียมข้อเสนอนะฮะในการที่จะบริหารเศรษฐกิจบริหารบ้านเมืองเนี่ยนะฮะไปในด้านต่างๆเนี่ยให้มันเรียกว่าเป็นการตอบโจทย์
ครับ
นะก็หวังนะฮะว่าประชาชนจะให้ความนิยมครับ
ครับ เพราะว่าจุดที่ยังไม่เลือกใครเนี่ย อันนี้ท่านต้องทำการบ้านเยอะๆเลยเพราะว่ามันเป็นกลุ่มคนที่เขาไปด้วยตรรกะคือเหตุและผลไม่ได้ไปด้วยความชอบเพราะฉะนั้นท่านต้องมีเหตุผลที่ดีว่า ทำไมจะเลือกท่านแล้วตรงนี้คือตัวเปลี่ยนเลยนะครับมันเป็นตัวมากที่สุดและแอบคุยกับนีด้าโพลมันบอกข่าวหน้าไอ้ตัวที่จะไม่เลือกใครมันจะมากขึ้นกว่าเดิมอีก แต่ไอ้พวกนี้มาตัดสินใจวันสุดท้ายนะ
ถูกต้องครับครับครับ
ท่านต้องดูให้ดีเตรียมคนให้ดีเขาบอกพรรคพลังประชารัฐเขาไม่ห่วงเรื่องความมั่นคงหรอกเพราะพี่ป้องเขาเก่งอยู่แล้ว เศรษฐกิจ เอาให้อยู่แล้วก็ ทำให้ได้ตรงนี้เป็น เรื่องสำคัญ
ขอบคุณว่า
เขาถามท่านว่าวันนี้ บรรณวิทย์ทำนา ได้ข้าวมาส่งออกไม่ได้เว้ยโอ้โหต้องมีโควต้าต้องมีใบท่านช่วยกรุณาชี้แจงหน่อยสิว่าถ้าท่านได้บริหารประเทศแล้วบอกชาวนาบอกว่าคุณส่งออกเองได้เลยได้ไหม
ขณะนี้นะฮะ ถ้าเราไปดูตัวอย่างของต่างประเทศนะ สมมุติว่าท่านอยากจะซื้อจากนิวซีแลนด์นะอยากจะซื้อสินค้าเกษตร คนที่จะคุมเป็นหลักเลยเนี่ยในนิวซีแลนด์เนี่ยเท่าที่ผมฟังมาเนี่ยมันจะเป็นพวกสหกรณ์ที่คุมอยู่ในแต่ละพื้นที่ นะแล้วก็ถ้าเราไปดูในเรื่องของตัวอย่างของไอ้กรณีของญี่ปุ่นเนี่ยนะ พวกสินค้าโอท็อปเนี่ยนะฮะที่เขามีการ จัดทำอะไรต่างๆเนี่ยการควบคุมวิธีการดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะให้ออกมาแล้วเนี่ยมาตรฐานในตัวสินค้าในตัวผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยสูงมาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะฮะเป็นที่ยอมรับเนี่ยในแต่ละแวกเนี่ยเขามีการควบคุมกันดี อย่างมีใครบอกอีกบอกว่าสาเหตุที่ทางฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะ ไวน์ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นที่นิยมเนี่ยเพราะว่าอะไรท่านรู้ไหมว่าไอ้กฎเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการที่จะจำแนกไวน์แล้วก็วิธีการกำหนดมาตรฐานของไวน์ของฝรั่งเศสเนี่ยหนาเป็นปึงอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยนะฮะในแง่ของเราเนี่ยผมคิดว่า แนวทางในการที่จะกลุยนะฮะเปิดช่องทางเนี่ยให้การค้าเนี่ยในไทยเนี่ยโดยเฉพาะการค้าพวกสินค้าเกษตรเนี่ยนะฮะ มีลักษณะที่เปิดกว้างมีการแข่งขันเนี่ยได้ให้มากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยไอ้ตรงนี้ผมคิดว่าอันนี้เป็นแผนเลยแต่ว่าเรียนตามตรงว่ามันไม่ใช่ง่ายนะเพราะอย่างนี้ครับเราขณะนี้เราบอกว่าเราเปิดให้ ชาวนาเนี่ยส่งออกข้าวเองเขาไม่มีปัญญานะ เขาไม่มีปัญญา เขามันต้องออกมาเป็นลักษณะเป็นการรวมตัวกันเนี่ยเพื่อที่ จะเป็นคนที่มีความรู้ในการที่จะไปพูดคุยอะไรต่างๆ
ผมเห็นว่าพจน์เลยไม่มีปัญญาจริงๆเพราะว่าเมื่อกี้ผมพูด พอผมก็พอจะรู้ว่ายังไงแต่ถ้าชาวนาเนี่ยเขาจะไม่มีทางรู้เลย
ถูกต้องถูกต้องแต่นี่ ที่ผมกำลังมองคืออย่างนี้มันในส่วนของการส่งออกเนี่ยในการส่งออกที่เป็นโวลุ่มใหญ่ๆเนี่ยปริมาณเยอะๆเนี่ย เราต้องไปกระตุ้นเนี่ยให้มีคู่เข้ามาเป็นตัวกลางเนี่ยนะฮะมากขึ้นมันจะได้แข่งขันกันไอ้กำไรของตัวกลางมันแต่ละคนมันจะได้บางลงหน่อยเพราะว่ารัฐจะเข้าไปทำเองในส่วนใหญ่มันจะเจ๊ง นะก็เรียกว่าเราบอกให้เอกชนทำเนี่ยนะฮะแต่เปิดช่องให้ไอ้การ ทำงานของเขาเนี่ยมีข้อจำกัดอะไรต่างๆเนี่ยน้อยนะฮะแต่ผมยังมองอีกทางหนึ่งคืออย่างนี้ว่า ผมกำลังมองหาแนวทางเนี่ยที่จะให้คนไทยเนี่ย ในระดับอันนี้ลงไปในระดับอาจจะเป็น SME เลยนะ แล้วรวมไปถึงพวกที่เป็นพวกที่ทำสินค้าเกษตรเนี่ย คือ เราเคยคิดอยู่นานแล้วว่าจะทำอย่างไรเนี่ยให้คนตัวเล็กๆในไทยเนี่ย เข้าอีคอมเมิร์ซ ออกไปสู่ตลาดโลกได้นะฮะ ไอ้ตรงนี้ยากเพราะว่าหลายรัฐบาลเขาพยายามจะทำแพลตฟอร์มของตัวเองของรัฐบาลไทยทำแล้วมันก็ไปไม่รอดทำแล้วก็ไปไม่รอด จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ควรจะทำเนี่ยคือเราเห็นแล้วมันมีแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยของจีน
ครับ
นะฮะอาลีบาบาอะไรต่างๆที่พวกนี้เนี่ยนะสิ่งที่เราควรจะทำเนี่ยในความเห็นผมเนี่ยนะฮะคือเราอาจจะรัฐบาลเนี่ยไปแล้วเจรจากับเขาขอเปิดเป็น corner สินค้าไทยใช่ไหมฮะนะแล้วในนั้นเนี่ยนะฮะต้องจัดกระบวนการเนี่ยในการที่จะให้คนไทยเนี่ยสามารถเข้าไปเสนอขายของได้นะแล้วของที่เสนอเนี่ยทางคนซื้อเนี่ยที่เป็นคนจีนเนี่ยเขาก็จะต้องเข้าใจเลยว่าโอ้ยอันนี้มีการแปลอัตโนมัตินะฮะมีการจัดคุณภาพที่คัดออกมาแล้วเนี่ยอย่างดีได้อัตโนมัติให้มันเป็นที่เชื่อถือได้ พอถึงเวลาเนี่ยการชำระเงินก็ใช้ดิจิทัลหยวนชำระได้โดยสะดวกแล้วถึงเวลาจะส่งของก็ไปรษณีย์ไทยเนี่ยปึ๊ดเดียวก็ออกไปเลยอย่างถ้าออกลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะฮะทำให้คนจีนเนี่ยซื้อของจากไทยเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ซื้อจากภายในจีนเอง
เออ
ทำนองว่าออกมาแล้วไม่มีตะเข็บ เนี่ยแหละผมคิดว่ามันจะเป็นการ ทำให้ไอตัวคนไทยเนี่ยระดับ SME เนี่ยเข้าไปในไอตัว e-commerce เนี่ยได้มากขึ้นแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ย ไอตัวแพลตฟอร์มของจีนเนี่ยมีการขยายนะฮะไปค้าขายเนี่ยกับประเทศอื่นในอาเซียนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะก้าวเข้าไปอย่างนั้นได้ด้วยตรงนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่เราเดินหน้าได้นะฮะ โอกาสที่ไทยเองคนไทยเองจะพัฒนาแพลตฟอร์มของตัวเอง ยังได้แต่มันผมดูแล้วมันก็ไม่ใช่ง่ายนะและอย่างที่ว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามทำมาหลายหลายรอบแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ
เดี๋ยว
ไปเกาะแพลตฟอร์มใหญ่ๆของจีนไปก่อนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นคำตอบที่ได้ที่เดินได้พักหนึ่งก่อน
เรื่องเศรษฐกิจ ชื่อ ของท่านอดีตรัฐมนตรีคลังธีระชัยขายได้ นี่แฟนเขาบอกนะขายได้แต่ ขอถามเรื่องการเมืองเพราะอยู่รัฐบาลมันตัวเดียวไม่รอดเขาขอถามว่าวันนี้เนี่ย เราถูกชาวโลก มองไปว่า ประเทศไทยเนี่ยคือศูนย์กลางสแกมเมอร์ไม่ใช่ไอ้เขมรเพราะเขาให้เหตุผลเลยนี่คือประธานาธิบดีเกาหลีใต้เขาบอกว่า ถ้ามันไม่ข้ามไปจากเมืองไทยมันไปเขมรไม่ได้เพราะมันไม่มี international airport ต้องมาลงที่เราแล้วไปถ้าเราเนี่ยสกัดต้องหยุดหมดแล้วภาพมันจะลึกเข้าไปเช่นภาพถ่ายที่ปรากฏกับบุคคลสำคัญแล้วจะมีลึกเข้าไปอีกว่าโอ้โหปรินซ์กรุ๊ปเช่าตึกของโอ้โห ผู้มีอิทธิพลอยู่มันไปกันใหญ่ ท่านมีวิธีที่จะเอาไทยออกจากศูนย์กลางสแกมเมอร์ซึ่งจะเดือดร้อนแม่งกันทุกคนเลยเนี่ยมียังไง
ต้องอธิบายอย่างนี้นะ
ครับ
คนที่ทำธุรกิจเทาเนี่ยนะฮะ มันจะต้องอยู่ล้อมไอ้ประเทศที่พัฒนาแล้วนะ ไอ้ธุรกิจเทาเนี่ยเชื่อไหมว่าไปเปิดที่แอฟริกาเนี่ยมันจะไม่มีใครเชื่อ <laughs> ไม่มีใครที่จะโอนเงินอะไรเข้าไป มันถึงต้องมาเกาะไทย เพราะว่าไทยเนี่ยนะฮะเป็นแหล่งที่ หลอกคนมาแล้วบอกจะมาทำงานในไทยนะเสร็จแล้วก็เอาตัวข้ามไปนะคนก็เชื่อใช่ไหมฮะอีกอันหนึ่งก็คือว่า เวลาฟอกเงินได้เนี่ยเอาเงินมาแล้วมาผ่านไทยเนี่ยโอนเงินเข้ามาเนี่ยต่างชาติเขาก็ยอมเชื่อ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะรายการนี้เนี่ยนะถ้าไม่ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ถ้าไม่ตัดเส้นทางของการเงินเนี่ยนะฮะให้ครบหมดเลยเนี่ยนะประเทศไทยเนี่ยต่อไปเนี่ยเราก็จะแย่
นี่ไงเนี่ยห่วงมากเลย
ถูกต้องอันนี้น่าเป็นห่วงที่สุด
ฮะ ฮะ
แล้วผมเนี่ยเรียนตามตรงนะฮะผมออก
ฮะ
มีหลักฐานอยู่ใน TikTok เนี่ยผมแนะนำท่านนายกรัฐมนตรี อนุทินเนี่ย มาครั้งแรกเลยตั้งแต่1 ตุลาคม
ฮะ
1 ตุลาคมก่อนหน้าที่ท่านจะอายัด ทรัพย์เนี่ยนะฮะเป็นพักหนึ่งเลยอ่ะแต่นี่ผมแนะนำอย่างนี้ฮะต้องทำครบวงจร
ขอไอ้ปริงกรุ๊ปอีก
ครบวงจรหมายความว่าอย่างนี้ คือ ไอ้ตัวที่อายัดเนี่ยนะฮะเวลาเนี่ยทรัพย์ที่อายัดเนี่ยระวังนะ อย่าไม่ใช่ว่าครบ90 วันแล้วเนี่ย
ปล่อยเลยเออไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ยึดนะเออ
ปล่อยไม่ได้นะ เพราะยังไม่ได้ยึดนะฮะ
เออ
ท่านต้องไปดูแล้วหาทางเนี่ยนะฮะจะให้แน่ใจเลยว่าอย่าปล่อย
อ่า
ต้องยึดให้ได้สองเนี่ยนะฮะคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่อยู่ใน list เนี่ยของอเมริกาเนี่ยต้องแบนเลย
อืม
ห้ามเดินทางเข้าในไทย
อืม
อยู่ในไทยก็ต้องไล่ออกไปใช่ไหมฮะ
เออ
แล้วสามเนี่ยนะฮะต้องสั่งเบรกการค้าขายเนี่ยระหว่างไทยกับ กัมพูชา ให้มันเข้มอย่างกรณีของการส่งทองคำแท่งเนี่ยนะจากไทยเนี่ย ไปกัมพูชาต้อง สั่งเบรก
เออ
ทองคำแท่ง วันนี้คงเบรกไปแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้แต่ว่าวันนี้ไม่แน่มันยังอาจจะยังส่งทางเครื่องบินได้ต้องสั่งเบรกนะฮะ แล้วก็การโอนเงินเนี่ยนะฮะจากไทยเนี่ยไปกัมพูชาก็ต้องสั่งเบรก ยกเว้นการโอนเพื่อชำระค่าสินค้าหรือการชำระหนี้คือถ้าเราตัดเส้นเงินเนี่ยนะฮะตามแนวที่ผมว่าเนี่ยนะฮะมันจะเบรกอยู่ มันจะเบรกอยู่นี่เดชบุญนะเพราะว่าเดิมจำได้ไหมฮะ รัฐบาลไทยในอดีตเนี่ยมีนโยบายเราจะมีคาสิโน
โอ้
ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็จะมีนี่ฮะ
โห
กฎหมายศูนย์กลางการเงินใช่ไหมเราก็เปิดโอกาสให้มีการทำกับคนภายในประเทศได้ด้วยแล้วเราก็จะมี stable coin
เออ
ถ้าออกอย่างนี้ออกมาเนี่ยนะฮะเราจะเป็นศูนย์กลางในการฟอกเงินไม่ใช่ระดับภูมิภาคแล้วนะ
โลก
ระดับโลกเลย
ชิบหายพอดีเลยดิเออ
ชิบหายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเวลาเนี่ย
โอ้โหเนี่ย
ต้องถึงเวลาแล้วที่เราจะเบรกทั้งหมดนี้
อืม อืมโอ้โหอันนี้จำเป็นมากเลยนะครับเป็นเรื่องใหญ่ที่ท่านต้องทำ
ครับ
ไม่แพ้เรื่องเศรษฐกิจนะ
ถูกต้อง
เพราะว่าประธานาธิบดีเกาหลีใต้เขากล่าวหาเราแล้วนะเขากล่าวหาแล้วว่าเราเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางของสแกมเมอร์เลย
ถูกต้องครับ
ถ้าปิดไม่อยู่แล้วก็แย่แย่แน่เลยเอาละครับตอนนี้ก็มาถึงว่า วันนี้รูปภาพที่ปรากฏเนี่ย คนเขารับไม่ได้เยอะเพราะกลายเป็นผู้มีอำนาจในแผ่นดินทั้งหมดเลยรู้จักกันมาเป็น10 ปีซึ่งต่างชาติเขาก็รับไม่ได้แต่ของเรายังรับได้อยู่ผลจะออกมาหลังเลือกตั้ง ในความรู้สึกของท่านอดีตรัฐมนตรีเนี่ย ภาพเนี่ยมัน discredit ประเทศไหม
ภาพหมายถึงคนไทยในระดับสูงที่ไปอยู่กับพวก
ผมเอ่ยเลยเพราะฟ้องผมไม่ได้เพราะผมเป็นผู้ประกาศข่าวนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคลังนั่นแหละนะนายทุนพลังงานนั่นแหละไปอยู่นั่นแหละไอ้สวทรงเอนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเกี่ยวข้องทั้งนั้นแหละ
ครับครับครับ คืองี้ครับ เรียนตรงในกรณีนี้เนี่ยมันก็มีรูปของท่านพลเอกประวิตรนะไปงานแต่งงานนะฮะไปเป็นประธานงานแต่งงาน
ครับ
อันนั้นด้วยเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นที่ท่านมีเดินทางเนี่ยไป เป็น หัวหน้าในคณะในการเจรจาระหว่างไทยกับกัมพูชานี่บ่อย ผมคิดว่าอย่างนี้ฮะ ไอ้รูปในอดีตเนี่ยเราต้อง วางไว้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ไอ้ทางไอ้กัมพูชาเตรียมเอาไว้เนี่ยในการที่จะเอาออกมาแบล็กเมลคนโน้นคนนี้อะไรอยู่ตลอดเวลาผมว่าอดีตยังไงก็ตามเนี่ยอนาคตจะเป็นตัวตัดสิน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำขณะนี้เนี่ยนะฮะคือไล่ อายัดทรัพย์ไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหม ท่านบรรณวิทย์ต้องเข้าใจนะ เวลานี้เขาอายัดเนี่ยนะฮะ มีแค่หุ้น แล้วก็มีทรัพย์สิน
นิดหน่อย
อสังหาริมทรัพย์ที่ บ้านหรูล่ะ คอนโดหรูล่ะ
รถหรูอ่ะ
นั่นแหละทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะถ้าไม่อายัดเนี่ยท่านต้องรัฐบาลเนี่ยต้องออกมาไล่เรียงเลยบอกว่าดูแล้วเนี่ยนะฮะไปเช็คแล้วเนี่ยการซื้อบ้านนะฮะใน โครงการต่างๆที่ผ่านมานั้นเนี่ย ดูแล้วมีการจ่ายเงินรู้แหล่งหมด ไอ้คนขายนี่ทำ KYC Know Your Customer ซึ่งเป็นไปไม่ได้ ต้องออกมาเลยว่ามันดูแล้วเนี่ยนะฮะเขาไปทำพวกนี้ให้มันจริงจังถ้าทำจริงจังนะภาพในอดีตผมว่าเป็นเรื่องรองมีความสำคัญเป็นรองแต่ว่าเราเดินไปในอนาคตเนี่ยนะฮะเอาให้มันกระชับ
เป็นคำตอบที่มี เหตุผลมากเลยครับเหตุผลมากที่ว่า ต้องดูการทำงานก่อนนะครับว่าคุณจะเป็น อย่างไร ทีนี้น่ากลัวมากเลย ข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับเขาบอกว่า เงินเทาและเงินดำเข้ามาในการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่น้อยกว่าแสนล้านแล้วกระเทือนท่านนะ
ตรงนี้น่ากลัวน่ากลัวฮะเพราะว่าเรียนตามตรงเลยว่า ถ้าประชาชนเนี่ยนะ ยังพอใจที่จะไปรับเงินเทาอยู่นะฮะ ตรงนี้ลำบากคืออย่างนี้ สำหรับ ไอ้คนที่ เรียกว่าทำธุรกิจทำการเมืองเนี่ยนะโดยอาศัยเงินเทาเนี่ย เขามีไม่อั้น โอ้ท่านบรรวิทย์เขามันมาง่ายนะฮะแล้วก็สิ่งที่เขาต้องการก็คือว่า ประคับประคองเนี่ยให้ไทยเนี่ยยังเป็นไข่แดงนะฮะซึ่งยังมีล้อมรอบด้วยไข่ขาวเนี่ยซึ่งเป็นธุรกิจเทาเนี่ยของเขาเนี่ยยังไปได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ทุ่มสุดตัวที่จะเข้ามาแล้วมาเรียกว่าคุมอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินของไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยเที่ยวนี้นะอยากจะขอ วิงวอนนะฮะให้ประชาชนเนี่ยนะฮะว่าถ้าใครมาแล้ว มาแจกตังค์เนี่ยนะฮะท่านรับท่านไม่ต้องเลือกเขาหรอกนะฮะและขณะเดียวกันควรจะเลือกพรรคเนี่ยนะฮะโดยพิจารณาไอ้ตัวนโยบายเนี่ยเป็นหลักเนี่ยมากกว่า
ช่อง 13 ที่เมื่อกี้ท่านพูดมาคือนโยบายแล้วหลังจากที่เราประชุมกันมากว่าเดือนเนี่ย ตอนแรกเราจะเอาว่าไม่อย่าไปยุ่งกับเงินเลยไม่ได้ก็เลยเอาว่าไม่เป็นไรลูกพี่รับเลยแต่อย่าไปเลือกอ้าวอันนี้เขาเอาด้วย <laughs> นี่ขณะนี้ช่อง 13กำลังรณรงค์แล้วว่า
ดี
เลือกตั้ง เอาเงินมารับแต่ไม่เลือก
แต่นี่ปัญหาคือเลือกตั้งสสเขตเนี่ย
ครับ
เขาจะมีวิธีเช็ค
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณรับเงินจากผมแล้วคุณเลือกนะคุณจะต้องเลือกเบอร์นี้คู่กับเบอร์นี้ซึ่งไอ้เบอร์นี้มัน no name อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับ
มันต้องหาวิธีตัดนะฮะผมคิดว่าอันนี้ฝากกกต.ไว้คิดแล้วกันต้องหาวิธีตัดไม่ให้มันเช็คได้
ในฐานะสื่อนะครับเตรียมทำเต็มที่แล้วเขาเอาตัวอย่างมาให้ดูแต่สมัยก่อนแจกรองเท้าแต่แจกข้างเดียวก่อนถ้ากูไม่ได้มึงไม่ต้องเอาข้างเดียวเอาอีกข้างนี่เราจะสู้เรื่องนี้เต็มที่เลยในฐานะที่ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังท่านย่อมรู้ดีในเรื่องการเงิน อย่างผมเนี่ย ถ้าจะไปตีกับใครแล้วก็ถามผมผมบอกได้เลยท่านธีรชัยบอกเฮ้ยบรรณวิทย์ ผมจะไปตีกับไอ้เหี้ยนี่ไหวไหมบอกโอ้ไม่ไหวท่านโอ้โหแม่งครบเครื่องเลยเดี๋ยวผมบอกได้เลยไม่ต้องไปถามเลยว่าโอ้ยนี่ประวัติยังไง ถามท่านว่าอเมริกายึดเงิน500,000 ล้านเหรียญ จากไอ้ ทุนเทาเนี่ย
เซ็นชื่อ
มันเยอะขนาดนี้แล้วเงินจริงๆมันจะมีเท่าไหร่เนี่ยถามท่านหน่อยในฐานะรัฐมนตรีคลังเนี่ยต้องรู้
ผมคิดว่าเงินเนี่ย้นะฮะยึดไปเนี่ยนะแต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะปิดขบวนการฟอกเงินผ่านไทยเนี่ยนะฮะ
โอ
เดี๋ยวมันจะมาอีก แล้วพอเวลามันมาอีกแล้วเนี่ยนะ มันก็จะไปสะสมอาวุธ คราวนี้นะฮะจะสังเกต เป็นครั้งแรก ที่ใช้โดรน ที่มาจากสงครามยูเครนเห็นไหมฮะเป็นโดรนที่ใช้ไอ้เส้นไอ้ fiber optic
ครับ
นี่คือเลียนแบบมาจากยูเครนเลย
ใช่ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นชัดเลยว่าถ้าปล่อยให้เขายัง scammer ได้ยังมีธุรกิจเทาได้นะฮะ ไม่ตัดไอ้การฟอกเงินแบบเด็ดขาดเลยเนี่ยนะฮะวันหนึ่งเขาก็จะซ่องสมอาวุธอีกแล้ววันหนึ่งเนี่ยคนไทยก็จะเดือดร้อนอีก
เรื่องจริง เรื่องจริงเพราะเงินมัน500,000 ล้านยึดเนี่ยแล้วที่ยังไม่ยึดอีกเท่าไหร่ไม่ใช่ล้านบาทนะ500,000 ล้านเหรียญนะครับคูณด้วย30นะ
ถูกต้อง ถูกต้องไม่ แต่ที่สำคัญมันงอกทุกวัน มันหลอกกันทุกวันแล้วมันก็งอกทุกวัน
ก็จริงๆนะครับไม่ได้อะไรไอ้ผมเนี่ยชอบมวยแต่ไม่รู้ว่ามวยแชมป์โลกมันชกกันเพราะเราเหลือวงการมานานแล้วพักเดียวเพื่อนมาเล่าให้ฟังโอ้โหเหี้ยการพนันแม่งขึ้นเยอะแยะเลยบอกเอ้ามึงรู้ได้ไงกูเล่นด้วย <laughs> มันก็คือมีตัวอะไรมามันเล่นหมดแล้วเล่นง่ายฮะมันออนไลน์
ใช่ คืออย่างนี้มันต่างกันนิดนึง ไอ้พนันออนไลน์เนี่ยมันยังผลกระทบความเสียหายอาจจะยังไม่ถึงกับมากเพราะว่าคือคนที่เข้าไปนี่คือพวกชอบ
ครับ
ไอ้สแกมเมอร์เนี่ยไอ้คนที่โดนหลอกเงินเนี่ยเขาไม่ได้ชอบนะ เขาไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปพนันเลยนะเขาโดนหลอกแล้วเงินที่เขาสะสมมาตลอดชีวิตบางทีหายไปเลย
ใช่
แล้วมันใหญ่กว่ากันเยอะเลยมันใหญ่กว่ากันเพราะฉะนั้นอันนี้คนละระดับเลย
เนี่ย โอ้โหนี่วันนี้มาได้เยอะเลย ถามท่านอีกคำถามหนึ่งตอบได้ก็ตอบนะครับตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องตอบว่า ทำไมไม่ให้ไอ้หลองเลี้ยวแรงลงล่ะครับ <laughs> ทำไมสนิทมาอยู่เขตนี้มาอยู่เขตเมืองนนท์เนี่ย
อ๋อไอ้ตัว ฮะผมเองในเรื่องผมเองบริหารด้านนโยบาย
อ๋อ
นะด้านการทำงานแต่ไอ้เรื่องของการคัดคนลงอะไรผมไม่เคยไม่ผมไม่อยากไปยุ่งเพราะผมไม่ได้รู้จักใคร
นี่ มันตีกันทุกพรรคเลยนะครับ
ครับ
ขนาดพรรคที่ไม่ควรจะตียังตีเลย
แน่นอน
คือพรรคประชาชนนะ
อ๋อ
รองผู้การกองปราบอะ เป็นผู้การตอนที่แกออกไปแกเป็นผู้การแล้วก็ไปเป็นรองหัวหน้าพรรคยังบอกเลยบอกว่ากูออกแล้วเพราะไม่ให้กูลงแล้วไม่ให้กูลงได้ไงกูเป็นรองหัวหน้าพรรคผมก็บอกโอ้โหอย่างนี้ก็มึนไว้มันล่อกันทุกพรรคเลยนะ
ครับครับ
โอ้แล้วพอดีหลองเรี่ยวแรงก็มาทางนี้เพิ่งจะตัด2 วันได้หลองบอกเดี๋ยวผมจะไปถามผู้ใหญ่เลยว่าเป็นยังไง ก็ฝากบอกหลองด้วยบอกว่า พี่ป้อมเขาโอเคนะเขาเป็นคนโอเคคุณคุยได้พี่ป้อมนี่ไม่มีอะไรเลยมีแต่ใจคือถ้าคุยกันรู้เรื่องแล้วก็คือรู้เรื่อง ไปคุยได้เลยจะได้สบายใจไม่ต้องไปด่าที่อื่นเยอะเพราะว่ามันย้ายกันไม่รู้ใครเป็นใครเลย เขาทำนายว่านายกคนต่อไปคืออนุทิน ช่อง13ก็ มาออกที่ก็เลยเราก็ เหตุผลแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าพลังดูดมันแรงเหลือเกินในฐานะที่โดดลงมาเป็นแคนดิเดตนายกแล้วกลัวพลังดูดบ้างไหมเนี่ย
คืออย่างนี้พลังดูดนะฮะคนเข้าพรรคเนี่ย
โอ้
อันนี้มันมา ส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องยอมรับนะว่าพรรคที่มีพลังอำนาจในการบริหารรัฐบาลอยู่เนี่ยนะฮะย่อมมีเหมือนกับมีความน่าเชื่อถือ น่าสนใจเนี่ยมากกว่าพรรคอื่นนะ ก็ไม่เป็นไรเขาดูดได้ก็ดูดไปแต่ว่าผมที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าเวลาเนี่ยเราวางในเรื่องของนโยบายทางเลือกนะฮะทางออกให้กับประเทศเนี่ยผมว่ามันชัดกว่าพรรคอื่นๆนะที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะจะสังเกตดูมันจะมีในอดีตเนี่ยพรรคที่จะมีนโยบายแบบครอบคลุมเนี่ยนะฮะก็จะมีเพื่อไทยแล้วก็พรรคประชาชนเนี่ยนะฮะที่จะครอบคลุมหลายๆด้านด้วยกัน พรรคภูมิใจไทย จะจำได้ก็จะมีรู้สึก นโยบายเดียวบางที่คนจะจำได้คือนโยบายกัญชา
ใช่
เที่ยวนี้เนี่ยนะฮะเขาจะต้องเบ่งออกมาแล้วก็จะต้องมีการนำเสนอนโยบายให้กับประชาชนเนี่ยแล้วมันจะต้องครบทุกด้าน ไอ้ตรงเนี้ย ประชาชนจะได้คอยเปรียบเทียบแล้ว
นักวิจารณ์การเมืองเขาบอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลหรือประชาชนเนี่ยชนะได้ด้วยนโยบาย ผมเองยังชอบเลย ผมชอบศึกษาเขียนเก่งเว้ย เขาบอกว่า เก่งแต่หาเสียง แต่ไม่กล้าบริหารหรอก อย่าไปห่วงเลยเขาไม่กล้าบริหารว่าจริงไหม
คืองี้ครับ เรียนตามตรงนะ
อ๋อ
เราจะเห็นบางทีเนี่ยพอมันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอย่างเช่นกรณีน้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ย แล้วไม่ได้มีการ ฝึกกำลังอะไรกันไว้ก่อนเนี่ยนะฮะ ไปแล้วเนี่ยการบริหารสำหรับคนที่ขาดประสบการณ์เนี่ยบางทีเงอะเงอะ เงอะเงอะงั่นแล้วมันเลยกลายเป็นว่าทำอะไรไม่ค่อยถูก มัน ลักษณะเดียวกันเนี่ยกับเวลามันเกิดวิกฤตกับประเทศไม่ว่าจะเป็นวิกฤตในเรื่องของสงครามหรือวิกฤตในเรื่องของ การเมืองระหว่างประเทศอะไรต่างๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานทุกอย่างเลยเนี่ยนะสำหรับคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวนะเคยผ่าน ความ ถูกต้องแม้แต่ความทำไปแล้วก็ผิดแล้วก็แก้ไขโดยเรียนรู้โดยตัวเองในการที่จะแก้ไขอันนี้ผมว่าเป็นคนที่ น่าจะสบายใจประชาชนจะสบายใจมากกว่าที่จะมาแล้วมาทดลองใหม่ ทดลองใหม่เนี่ยมันก็ต้องยอมรับนะฮะว่าเขาก็จะต้องลองผิดลองถูกแล้ว จะสังเกตดูนะฮะมันจะมีปัญหาว่าพอมาทดลองใหม่แล้วเนี่ยนะฮะบางทีเอาอะไรแบบแล้วยิ่งเกิดใจร้อนนะไอ้สิ่งนี้มันต้องเกิดไม่ใช่วันนี้ต้องเกิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วอย่างนี้นะฮะโอ้มันจะยิ่งยากขึ้นไปใหญ่แล้วก็บางทีใจร้อนเนี่ย การที่จะประสานงานกับคนอื่นเนี่ยมันก็จะเน้น มันจะเอาใจว่าอันนี้ของเขานี่ถูกต้องแล้ววิธีการที่จะบริหารความรู้สึก การบีบนวดให้เวลาในการที่จะคิดในการที่จะวางแนวอะไรมันอันนี้มันมากับประสบการณ์ซึ่งตรงเนี้ยนะฮะ พลังประชารัฐผมว่ามีประสบการณ์ไม่น้อย
ผมเชื่อพลังประชารัฐมีประสบการณ์เพราะว่าไอ้คนที่ด่าเก่งคือไอ้ไพศาลไอ้ไพศาลที่มันมาด่ากับผมเองเลยผมบอกให้เห็นด้วยกับมึงเลยเขาเป็นคนสงขลา เขาบอกพี่ดูแม่งทำกันบ้างดิ แม่งเหยาะแยะเหยาะแยะอาสาสมัครไปเก็บขยะแกคำนวณเลยนะขยะกี่หมื่นกี่แสนตันมึงอาสาสมัครยังไงก็ไปไม่ได้งบ ฉุกเฉินนายกเมื่อกี้มันแสนล้านถ้าผมเป็นนายกวันนี้ผมจ้างแม่งเลยขนขยะตีตารางหมากรุกเลย ท่านอดีตรัฐมนตรีขนขยะได้เท่าไหร่เอา กี่เขตพื้นที่กี่กิโลเอาเท่าไหร่เอาไปสมมติว่า 200 ล้านมึงเอาไปเลยหมดในกี่วันเอาไปเลยคือจ้างจ้างจ้างแล้วเป็นการจ้างงานเลยแล้วต้องรับผิดชอบเลยรับเงินเขาไปแล้วทำไม่ได้ก็ชิบหายดิเขาไม่จ่ายเงินเนี่ย
เขตที่มีความเสี่ยงเพราะเป็นเขตที่มันมีภูเขาและเอียงเนี่ยนะแล้วเวลาน้ำมันฝนตกที่ภูเขาแล้วเยอะๆเนี่ย
เออ เออ อืม
มันจะไหลลงทะเลแล้วผ่านเมืองบางทีมันจะเกิดการท่วมเนี่ย
เออ
ต้องฝึกทุกปีเขาเรียก
เออ
drill
เออ
ต้อง drill ใหญ่ฮะต้องเรียก
เออ
big drill
เออ
แล้วฝึกเนี่ยนะฮะต้องเอาอาหารไป ฝังไว้
อืม
เครื่องมือฉุกเฉินไปฝังไว้
อืมอืม
รถยก
อืม
ฉุกเฉินไปฝังตัวเอาไว้เนี่ยนะฮะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เราก็รู้มันจะตกเมื่อไหร่เราก็ไปฝึกไอ้ตรงนี้เนี่ยประมาณสักเดือน9เดือน10เนี่ยนะฮะฝึกแล้วทุกคนเนี่ยพร้อมผ่านไปปีนี้ไม่ท่วมเอาไม่เป็นไรไอ้ของที่เอาไปฝังไว้ก็เอาคืนมา
เออ
ทำอย่างเงี้ยทุกปีฮะ ฝังทุกปีทำ big drill ทุกปี เกิดฉุกเฉินขึ้นมามันยังแก้ได้ทัน
เอ๊ะนักเรียนญี่ปุ่นป่ะเนี่ย เพราะญี่ปุ่นทำอย่างนี้
<laughs> นี่แหละ
ญี่ปุ่นทำอย่างนี้มีคนไปถาม
ถูกต้อง ฮะ
แล้วก็ไปยังไปว่าเขาอีกบอกว่าเอ้าแล้วทำไมญี่ปุ่นมันเจอหนักกับเราตั้งเยอะทำไมมันไม่เป็นไรล่ะบอกเนี่ยเราก็ต้องมีถุงยางชีพอยู่กับตัวแล้วคนไทยถุงยางชีพเนี่ยมันจะติดไหมล่ะญี่ปุ่นไม่ใช่เวลาฝึกเป็น10 ปีฮะ
ถูกต้อง ทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะ
ฝึกเป็น10 ปี
เรารู้จังหวะที่จะท่วมที่ภาคใต้เนี่ยมันมี
ฮะ
สั้นนิดเดียว
เออ
แค่เดือน11 11อะไรแค่นี้เองหลังจากนั้นมันจะผ่านไปเพราะฉะนั้นเราตั้งป้อมไว้ให้ดีใช่ไหมฮะแล้วอย่างที่ผมบอกต้องเอาของไปฝังไว้เลยเรือท้องแบนก็ไปฝังไว้ใช่ไหมฮะไอ้สกีอะไรก็ไปฝังไว้
อืม อืม เออ อืม
ยารักษาโรคก็ฝังไว้อะไรแล้วสำรองไว้ระดับหนึ่งก่อน
อืม
แล้วพอเกิดเหตุขึ้นมาปุ๊บมันจะได้พอแก้ไขได้
เนี่ยมันเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะญี่ปุ่นเขาทำอย่างนี้แล้วเขาไม่กลัวเลย อย่างเงี้ย ถ้าใช้ทหารเรือแล้ววางแผนที่ดีฝึกที่ดีนะครับไม่ตายเยอะอย่างเงี้ย
อืม
พอมาปั๊บก็เรือจากกิริเบตไป12 ชั่วโมงก็ถึงสงขลาแล้วก็เครื่องบินขึ้นเอาน้ำท่วมก็เอาเครื่องบินขึ้นดิไอเวนเฮลิคอปเตอร์ฮอปมนุษย์กบแข็งแรงจะตายห่าก็ลอยตัวลงไปช่วยดิไอ้พวกบ้านี่มันแข็งแรงจะตาย
ฮะ ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ใช่
ก็ขึ้นมาไม่ต้องค้างอยู่5 วัน ฮะแล้วขึ้นมาก็มาส่งเรือเลยมาส่งฐานทัพเรือเลย ไม่ต้องไปขึ้นรถรถคว่ำอีกโอ้ยวุ่นวายอย่างที่ท่านว่านะฝึก
ครับ
แหม อีก2 อาทิตย์ต้องขอเชิญหน่อยเพราะว่าโพลเขาจะออกแล้ว
ดี
เดี๋ยวพอโพลออกเนี่ยผมจะจิ้มนั่นแหละ <laughs>
ดีครับ ยินดียินดียินดีครับ
เพราะอย่างเงี้ยแฟนดูกันเต็มเลยแฟนชอบว่ามีตรรกะนะครับ
ดี ครับครับ
เวลาหมดแล้วต้องขอบพระคุณท่านอดีตรัฐมนตรีคลังมากนะครับขอบพระคุณครับเลยถือโอกาสลาเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ